สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำการใช้งานขาตั้งกล้องนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นขาตั้งกล้องแบบบิด เกลียวตรงนี้ครับ ตรงข้อต่อนะฮะวิธีใช้งานก็คือให้เราหมุน ตรงข้อต่อเนี้ยประมาณครึ่งรอบ แค่นั้นนะครับ ของแต่ละข้อต่อมันก็จะหลุดออกมาเองอย่างนี้แบบง่ายๆนะฮะ หลังจากนั้นพอ กาง ขาตั้ง เลื่อนลงมาแล้วนะครับ ก็ทำการล็อก ขาตั้งให้แน่น อันนี้ผมจะทำทั้ง3ขา ไปเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือให้ขาใดขาหนึ่ง อยู่ตรงหน้าเราเสมอ นะฮะแบบนี้ เพราะถ้าสมมุติว่า มีการ เดินไปมาแล้วเกิดการแบบเตะขาตั้งหรือโดนขาตั้ง ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ขาหน้ามันก็ยังช่วยยึดอยู่ แบบนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นการแบบนี้ มาจากข้างหลังโดนขาตั้งนะครับปุ๊บ ขาตั้งก็จะลงไปทั้งกล้องเลยนะครับ ปึ๊บแบบนี้ เรียบร้อย แล้วก็ นี้มาที่ตัว นี้แล้วกันตรงกลางนะครับ ที่ขาตั้งนะครับจะมีแกนกลางตัวนี้นะครับ มันสามารถยืดขึ้นให้สูงได้อีกนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็คือจะปลดล็อกกัน ตรงนี้ตรงข้อตรงนี้นะครับ ปุ๊บเราทำการปลดหมุนเหมือน ตัวขาที่เรากางตอนแรกนะครับ นิดเดียวนะฮะแล้วก็ยืดออก อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยมี2ข้อนะฮะ ก็จะสูงสุดประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต ลดเหลือแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อการสาธิตทีนี้เรามาดูที่ตัวนี้ดีกว่า นะครับหัวบอลจะมีตัวล็อกนะครับ อยู่ด้วยกัน3แบบนะฮะตัวนี้นะครับผม เป็นการล็อกแพนก็คือเวลาเราหมุนไปทางซ้ายหรือขวาหรือขวาไปซ้ายครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นล็อกหัวบอล คือชุดนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อกเพจก็คือมันจะมีมาให้กับตัวขาตั้งกล้องอยู่แล้วนะฮะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตการ เสียบ กล้องเข้ากับขาตั้งกล้องให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ ติดตั้งตัวกล้องกับขาตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นเพลทนะฮะที่ให้มากับขาตั้งกล้อง วิธีการใช้งานก็คือเรานำเพจตัวนี้มาติด กับตัวกล้องก็คือตัวด้านล่างนะครับ แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับผม ก่อนที่จะนำตัวกล้องไปวางบนขาตั้งกล้องนะครับ ให้เช็คตรงนี้ก็คือมันจะเป็น หัวบอลนะครับผม ตัวนี้เราเช็คก่อนว่าไม่อยากให้มันมีการฟรีเกิดขึ้น นะครับของหัวบอล เพราะว่าอะไรถ้าสมมุติว่าเรา วางตัวกล้องไปแล้ว น้ำหนักของกล้องเนี่ยมันจะทิ้งลงไปข้างหน้า หรือด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีอิสระเกินไปนะครับ คืออาจจะทำให้กล้องตกได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ล็อกตรงนี้ ให้แน่นก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วค่อยวาง ตัวกล้องเนี่ยไปกับเพจด้านบน นะฮะแล้วก็ทำการล็อก แบบนี้ให้แน่น เวลาใส่ก็คือให้มือใดมือหนึ่งนะครับ ประคองกล้องไว้ตลอด นะฮะ ทีนี้พอเรา วางตัวกล้องไว้กับขาตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วก็คือก็มาเช็ค พวกตัวล็อกต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับผม จุดต่อไปนะครับที่ผมจะมาแนะนำก็คือในส่วนของตัวนี้สังเกตว่ามันเหมือนจะเป็น เขี้ยว ออกมานะครับ ตัวนี้ไว้ทำอะไร เอาไว้ถ่วงน้ำหนักของขาตั้งให้มีความแข็งแรงมากขึ้น นะฮะเผื่อว่าในกรณี เกิดการสั่นไหวมีลมกระโชกแรง นะครับ ตัวนี้มันจะช่วยให้ขาตั้งกล้องของเราเนี่ยมั่นคง สิ่งที่เราจะเอามาถ่วงน้ำหนักของขาตั้งกล้องให้แข็งแรงนะครับ ก็คือของที่มี วัตถุค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงก็ สมมุติว่าถ้าเราไปออกหน้างานอย่างเงี้ยก็คือมีกระเป๋ากล้องอยู่แล้ว เราสามารถเอากระเป๋ากล้องเนี่ยมาถ่วงก็ได้นะครับ อย่างอันนี้ที่ผมหามาก็คือเป็น หนังสือนะฮะค่อนข้างหนักอยู่นะครับ ก็ใส่ถุง แล้วก็ถ่วงทิ้งไว้ แบบนี้ นะฮะ ขาตั้งกล้องก็จะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็คงทนด้วยตัวนี้นะครับผม